สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Chained Together ภาคจีนนะครับผม
ใช่ครับ ภาคนี้
เซิร์ฟ VIP ก็เซิร์ฟ VIP ก็ไม่มีให้เล่นนะครับ
อันนี้เซิร์ฟวีนะครับ บอกเลยอันนี้ของจริงนะครับ
ไปมึง
ปีนยังไงวะ
ไปดิเอา
มันปีนไงวะ
มันดันเราเว้ยมัน
อ๋ออ๋อ
มีคนดัน
ไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับพี่กำลังขึ้นมานะครับเอ้ย
มา เซิร์ฟ เกมนี้ของจริงนะครั้บ
โอ ย นี่นะครับพี่ก็กระโดดขึ้นมาลงศพนะครับผมโอ้ย
หนึ่ง
อ๋อหนึ่งสอง
วาโลตอน
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ไหนเรียกนะ
โอ้ย กูตก
เอาไอ้หลังไอ้
เหรอ
เชอินเชอิน
ปัน กูดึงอยู่กูดึง
ฮัลโหลเพื่อน
ไม่ได้กูบั๊กฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหล นั่นถ้าจะเล่นโทรมานะ
โอ้เพื่อนกูติดแงกเนี่ย
กูดึงมึงเพื่อน กูกดผิด
เอา
เฮ้ย เฮ้ย หมุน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 เอาหมุนเอาหมุนเอาหมุนเอา
ลอยได้ คุณลอยได้
มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะครับตะกี้เป็นทดสอบมาครับผม ไอ้พวกปัญญาอ่อนมันรีบขึ้นมาดิ
เซิร์ฟนี้ไม่มี private นะครับ ต้องเล่นกับคนอื่น
มันมีหนามแหลมคมนะครับตอนนี้พี่อยู่ในนรกขุมที่8นะครับ
มา
เราจะขึ้นไปที่สวรรค์นะ
โดดเลย หนึ่งสองสามโดดไปเลย
โดด
โดดไปเลย
โดด โดด โดด
โดด เฮ้ย มาละโดด
โดด
โดด
ไปคนละขั้นไปคนละอันไปก่อนแล้วก็สลับกันเฮ้ย
โดด
เออละ
โดด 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 โดด
โดดเฮ้ยขึ้นไงอะ
เกิดเงี้ย
หลังดึงนะหลังกูตก หลังกูตกดึงกู
กระโดด
เอา ไป
หนึ่งโดด
โดดแล้วโดดแล้วขึ้นมา
โดด โดด
โดด
โดด
โดดเฮ้ยด่านอะไรเนี่ย
อ่ะ
โอ้โหนี่นะครับมีพวกโง่นำพี่อยู่นะครับ
โอ้โห ไปเลย
โง่กูแซงไอ้ควาย
ไปเลย
กูไม่กลัวหรอกครับหนามอ่ะ เฮ้ยออกไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดึง
กูอยู่
ดึง ดึง ดึง
ดึงอยู่
กูโดนเลยอีเกือบโดน
เฮ้ยทางไหนดีวะ ทางนี้อาจจะง่ายกว่านะ
ทางนี้ เออ ทางนี้ง่ายกว่า
กูโดดไม่ไป
โอ้ยกูโดนกู เฮ้ย
ดึง
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ลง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 
ได้อยู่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  ดึงกู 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 ดึงกู
มึงออกมาอีก กูว่าน่าจะไปทางอื่นนะให้คนน่าจะไปอีกทางนะกูว่า
มามา รอ วัดใจแม่งเลยไหม เว้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยเกมเฮ้ยอยู่ที่เดิมนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาครับ
อยู่ที่เดิมนะน้องๆเราต้องไปเลยวัดใจ
ไปเลยไปเลย วัดใจ
กันไปนะครับโอ้
อ่ะ อันนี้หยุด อันนี้หยุด
ไม่หยุดไม่หยุดไปขึ้นมาดิเหี้ย
โอ้ โอ้ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ กูอยู่ข้างบน
เฮ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปลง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 ดีๆลงดีๆ
เชี่ย อันนี้พึ่ง อันนี้พึ่ง
เอา
อันนี้พึ่ง อันนี้พึ่ง เสียบ มา มามา
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลยไปเลยไป
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปเลยไปเลย เอาไอ้หลังเอาหลังเอามึงหมุนเอา
โอ้
เฮ้ย
โอ้แบบดีนะครับ
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยกลับมาที่เดิมเพื่อน
เฮ้ยทำไมเราทำง่ายนะเว้ยไปเลย อันนี้รออันนี้รอ
มันจะเสียบแล้วมันจะเสียบแล้ว
เออเกือบไป
เราต้องกระโดดดีๆเว้ยเดี๋ยวกูกระโดดเดี๋ยวกูกระโดดก่อนเดี๋ยวกูกระโดดก่อน
ขึ้นมา หนึ่งสอง
เออไปทางไหนดีเพื่อนกูไปทางนี้นะ
มานี่ ทางนี้แหละทางนี้แหละ
หนึ่ง หนึ่ง
โมเมนตัมเท่ากัน
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเฮ้ยขึ้นไงอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย หนึ่งสองสาม
สองสาม
หนึ่งสองสามไป
สองสาม สาม
ลงไป
สองสาม เฮ้ยขึ้นโซ่ขึ้นโซ่มา
วิ่งเลยอันนี้
นี่นะครับใครตีพ่อตีแม่ด่าพ่อด่าแม่จะได้ลงนรกนะครับ เฮ้ยกูเสียวกูหล่นว่ะเฮ้ย
มันกลัวอะไรกันนะ ก็แค่วิ่ง
น่าจะเป็นผู้เล่นในโมบายนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลังโง่ เฮ้ยเดี๋ยวเอา
เฮ้ยอิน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 
กูดึงได้เพื่อนกูดึงได้
สวยสวย มา
มากูนำเองกูนำเองแค่นั้นแหละกูวิ่งเลยไม่ต้องหล่นไม่ต้องกลัวหลังหลังหลัง อีเหี้ยเลย
มามึงนำมึงนำมึงนำ
เอามา เจนไม่ต้องวิ่งค่อยๆวิ่งทางโค้งค่อยเดิน ทางนี้ก็โค้งอยู่ก็วิ่ง เดินเดินเดิน
เชี่ย
ไปถึงแล้วเพื่อน
เดินเอาเดินเอา
โดดโดด วิ่งเลยวิ่งเลย โหด่านอะไรเนี่ยง่ายจะมัดเลยนะครับน้องๆ
โอ้โห ง่ายมากนะครับ
โอ้ดูดิครับชิวๆครับ
เนอโดดเลยโดดเลย
พี่น่าจะได้ขึ้นสวรรค์ชิวๆแบบเร็วๆนะครับ
เกือบ
โอ้โหโอ้ เฮ้ยตัวกูติด ตัวกูติดโอ้ ดึงกูดิ
ดึงไม่ได้
ดึงกูดิ อ๋อเฮ้ยไหนบัตร
เอ้าเอ้า
เฮ้ยไหนบัตร
เพื่อน
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยกูได้อยู่
โอ้เกมควย
ได้อยู่สวิงก่อนเฮ้ยได้ได้
ดึงละกูดึงมึงละ กูดึงมึงละมึงโดดลงดิให้มันตัวมันหลุดดิ
สวย เชี่ยโอ้ขึ้นมาได้ขนาดนี้กูไม่อยากตก
พี่อะไร เฮ้ยมันมี checkpoint มันมี checkpoint เพื่อนมี checkpoint ไอ้ที่เกมมึง bug ไอ้
เกมบั๊กนะครับ original ไอ้พวกใน
มันนั่งได้แบบว่า
mobile แซงเราอุ้ย
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยนี่
เพื่อน
นี่ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องใจเสีย
อ๋อแล้วอ๋อ
แล้วไงวะ
เชื่อมือกู3 2 1แล้วก็กระโดดหมุนนะ3 2 1หมุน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 เฮ้ยเดี๋ยวคนตั้งหลักก่อนจะได้ถึงนี้อยู่
หนึ่งสองสาม
3 2 1โดด หมุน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 
หมุนอยู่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 โอ้มันไม่ใช่
ค้างข้างบน หมุน
<laughs> มันไม่โอ้หมุนทำเพื่ออะไร
โอ้ไม่ครับไม่เป็นไรครับคนเราผิดพลาดกันได้นะครับน้องๆ
อะไรครับ
เอา ล่าง ล่าง
ไปครับหาเกมอื่นครับ คาสิโนอ่ะ
ไหนหาพิมพ์ดิ เอ้ยดัตตี้ทิปอันนี้น่าเล่นหน่อยหลังมึงเข้าใจกูมาดินี่เกม
ปิดคลิปครับแค่นี้ครับ